สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ออมเล็ตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
วันนี้ออมเล็ตมาที่ร้านเครื่องเขียนในไอคอนสยามนะครับ
ใช่ค่ะ
ออมเล็ตอยากได้อะไรบ้าง มีเยอะมากเลยนะวันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นกล่อง
อุ้ย Tom and Jerry
สุ่มแน่เลยออมเล็ต
กล่องสุ่ม
ออมเล็ตเราพาเพื่อนๆไปเดินดูดีกว่าว่าร้านนี้เขามีอะไรบ้างนะไปเดินดูกันดีกว่าโอ้อันนี้หมี Care Bear ของแท้เลยไหม
ก็ไม่ต้อง
โอ้ตุ๊กตาเยอะเลยนะครับ
บาท แล้วก็มีพวงกุญแจ
ออมเล็ต FC บอกว่าชอบให้ออมเล็ตพามาเดินดูร้านเครื่องเขียนมากเลยนะโอ้ตรงนี้เป็นสติกเกอร์เนี่ยใช่ไหม
ใช่นะดีที่ไม่ให้เอาเชอริตมานะที่โมเดล
เฌอเบ็ทชอบรื้อนะครับโอ้โห ดูดิของเพียบเลยโอ้ยสมุดโน้ตน่ารักมากเลย ออมเล็ต
อุ้ยเป็นอันนี้นี่โอ้ย
พาเพื่อนๆเดินดูหน่อยแล้วว่ามีอะไรบ้าง ก็มีหลากหลายนะครับในร้านนี้นะ
ไปดู ตัวการ์ตูนนี่ไหมอ่ะ
ไปดูสติกเกอร์ตรงนี้เป็นสติกเกอร์หมดเลยนะเนี่ยนะ
อุ้ย
โหออมเล็ตชอบเป็นการ์ตูนพวกนี้ออมเล็ตชอบเป็นการ์ตูนแนวๆนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอะไรพวกสมุดโน้ตใช่ไหมออมเล็ต
ใช่อุ้ยอันนี้น่ารักเหมือนกันนะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ที่ติดเคสโทรศัพท์ข้างหลัง
อ๋อที่เอาไว้ตั้งมือถือนั่นเองบาย โอ้ดูดิ มีมากมายเลยนะครับแล้วมันก็ไม่รู้ว่าราคาแพงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูว่าออมเล็ตสนใจอันไหนดีกว่า
น้ำเลยคนดีเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสมุดแบบแนวกระดาษสีกระดาษลังนะครับ
กระดาษที่มีเส้น
โอ้ตรงนี้ก็มีแฟ้มหลายสีเลยนะ
อันนี้เป็นกระเป๋า
กระเป๋าใส่อะไร
ใส่ดินสอ
ใส่เครื่องเขียนใช่ไหมโอ้มีมากมายเลย
กระเป๋าดินสอ
เฮ้ยกระเป๋าอะไรแรคคูนเหรอ
ใช่อันนี้อะไรนะ
ในเรื่องแกเดียนเนี่ยชื่อว่าล็อกเก็ตใช่ไหม
เดเดียน ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตล็อกเก็ต มีหลายตัวเลยมีตัวอะไรบ้างอะ
มีเสือซีก้าเลย
ออมเล็ตชอบอะไรที่สุดในเนี้ย
เอาหน่อยว่าหนูชอบ
ชอบอะไร
ตัว
ไหนตัวการ์ตูนอยู่ตรงไหนพาไปดูหน่อยสิ
แต่มันเอาไปทีละบอก
อุ้ยตรงนี้ไงเนี่ยเครื่องเขียนอยู่ตรงนี้เพียบเลยออมเล็ต เนี่ยเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆเอาเลย
ทำ GPS อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพ่อเอ็ม
น่าจะเป็นปากกาเลยปากกา
ปากกานี้เนี่ยพ่อเอ็มสวยๆอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้นี่ไงไฮไลท์ออมเล็ต
เราไปทำสลามมันเป็นสีทองเลยอ่ะ
โอ้ เอาไปผสมใช่ไหมเขาเรียกว่า glitter glitter พวกเนี้ย
สีทอง glitter สีทอง
โอ้เพียบเลยดูที่
เว้ยอันนี้คืออะไรอ่ะคะ
อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่กระดาษเป็นม้วนอ๋อที่ระบายสีอันใหญ่โหใครระบายแบบนี้หมดได้ก็คือเก่งมากเลยนะต้องใช้เวลาหลายหลายวันเลยครับกว่าจะเสร็จ
อ๋อนี่ไง ออมเล็ตว่า1 ชั่วโมงค่ะ2 ชั่วโมง
เกิน ยังไงก็เกินเขาทำกันเป็นวันออมเล็ต อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นตู้ถ่ายรูปเนี่ย
ขอดูข้างในหน่อย
ไหนเข้าไปดูดิ โอ้สนใจไหมสนใจไหม สนใจถ่ายกับพ่อเอ็มไหม
อยาก ได้ไหม
<laughs> มันไม่รู้เจ้าของเขาอยู่ไหนนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้กาชาปองนะครับ
อันนี้ที่แต่งอันนี้แบบที่แบบจาก
มีหลากหลายมากเลยนะ ตรงนี้ก็มีกู้กาชาปองของแท้เยอะมากเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้มันกล่องดนตรีออมเล็ต เนี่ยเป็นกล่องดนตรี เนี่ยเสียงเพราะๆทั้งนั้นเลยพวกเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ โอ
แต่ถ้าตกคือแตกหมดเลยนะพ่อเอ็ม
้ น่ารักมากเลยดูดิ โอ้มีเพียบเลยนะครับ นี่มันร้านเครื่องเขียนหรือร้านขายของขวัญกันแน่เนี่ยฮะออมเล็ตพ่อเอ็มว่ามันเหมือนร้านขายของขวัญเลยนะใช่ไหม
ใช่
ออมเล็ตจะต้องไปเรียนเต้นแล้วแหละออมเล็ตพ่อเอ็มว่ามันหมดเวลาแล้ว
ก็เลยขออันอีกอันหนึ่งได้ไหม
ไปเร็วเราไปดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นร้านใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆก็มาดูได้นะครับ โอ้ยออมเล็ตเอาวางไว้ก่อนนี่โหอันละต้อง500ไปเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเดี๋ยวไปก่อนออมเล็ตต้องรีบไปเรียนพิเศษต่อนะครับ วันนี้ออมเล็ตเขามีเรียนพิเศษเต้นนะ The Inner นะครับ เขาจะเป็นดาว TikTok นะใช่ไหม <laughs> เอาน้องเฌอเบ็ทมาพอดีเลยออมเล็ตปิดคลิปดีกว่า เดี๋ยวออมเล็ตจะไปไหนต่อคะ
ไปเรียนเต้นค่ะ
ไปเรียนเต้นต่อนะคะ ก็เดี๋ยวพาออมเล็ตไปเรียนเต้นก่อนนะ วันนี้ก็แวะมาดูที่ร้านนี้นะครับ มีมากมายเลยแม่อุ๊เขามารอแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัดไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะออมเล็ตสวัสดีครับ บ๊ายบาย